ตามหลักความเชื่อของชาวจีน ซึ่งสืบทอดมาอย่างยาวนาน ทั้งในทางฮวงจุ้ย และพลังจักรวาลต่างๆล้วนมีหลักฐานมาจากการสังเกตธรรมชาติ และการดำเนินชีวิตที่สมดุล เมล็ดข้าวสารสำหรับคนจีนไม่ใช่แค่ธัญพืชธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และความมั่งคั่งที่ไม่ขาดสาย เพราะข้าวคืออาหารหลัก และการมีข้าวอยู่เต็มยุ้งฉางย่อมหมายถึงบ้านนั้นจะไม่อดอยากไม่ขาดแคลน และในความเชื่อเชิงพลังงานจิตวิญญาณของข้าวยังถือว่าเป็นพลังแห่งการหล่อเลี้ยงชีวิตเมื่อใดที่เรารู้จักเคารพ และเรียกพลังของข้าวมาอยู่ในพื้นที่อยู่อาศัยเมล็ดข้าวจึงจะกลายเป็นตัวแทนของ เงินที่หลั่งไหลไม่หยุดได้อย่างแนบเนียนและทรงพลัง การวางเมล็ดข้าวสารในจุดต่างๆภายในบ้านนั้นชาวจีนจะอาศัยหลักทิศและจุดพลัง ที่เกี่ยวข้องกับเงินทองโชคลาภและการไหลเวียนของพลังชีพเป็นสำคัญไม่ใช่ว่าแค่หยิบข้าวสารมาโรยวางไว้เฉยๆแล้วจะได้ผลในทันทีหากแต่ต้องมีเจตจำนงที่ชัดเจน ต้องประกอบกับจิตแห่งการขอรับพลังและทำให้ถูกจังหวะเวลาเช่นวันขึ้นหนึ่ง ค่ำ หรือวันมงคลที่ตรงกับธาตุประจำปีของผู้เป็นเจ้าบ้านโดยการวางเมล็ดข้าวสารนั้นมักกระทำร่วมกับเหรียญจีนโบราณ หยก หรือวัตถุมงคลอื่นๆเพื่อเสริมแรงคลื่นของเงินให้แผ่ขยายออกไปทั่วบริเวณบ้าน หนึ่งในจุดที่ชาวจีนเชื่อว่าควรวางเมล็ดข้าวสารเพื่อดึงดูดทรัพย์มากที่สุดก็คือมุมโชคลาภหรือที่เรียกว่ามุมไฉสิงเอียะ ซึ่งอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านตามศาสตร์ฮวงจุ้ยทิศนี้คือทิศ แห่งเงินทอง หากมีข้าวสารบรรจุ ในภาชนะโปร่งเช่นขวดแก้วหรือโอ่งเซรามิกที่ปากแคบ แล้วนำเหรียญจีนผูกด้ายแดงฝังไว้ในเมล็ดข้าวให้ลึกพอประมาณพลังเงิน จะไม่เพียงแต่ไหลเข้ามาเท่านั้นแต่ยังจะก่อเกิดความมั่นคงไม่พร่องไป เหมือนข้าวที่อยู่เต็มโอ่งไม่เคยร่อยหรอข้อนี้ถือเป็นหลักสากลในฮวงจุ้ยบ้านที่ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนรุ่นใดก็ถือปฏิบัติเหมือนกัน ในบางกรณีคนจีนบางกลุ่มนิยมวางข้าวสารไว้ใต้ตู้เก็บเงินหรือในลิ้นชักเก็บทองคำที่บ้าน โดยจะใช้ข้าวสารที่แห้งสนิท บรรจุในถุงผ้าสีแดงเล็กๆและอธิษฐานว่า ขอให้เงินทองหลั่งไหลดังข้าวสารขอให้ข้าวนี้เป็นแหล่งดูดทรัพย์ ถุงข้าวสารนี้จึงไม่ได้เป็นแค่ถุงโชคธรรมดาแต่เปรียบได้กับแม่เหล็กดูดเงินที่มาจากแรงศรัทธา และคลื่นแห่งความตั้งใจจริงๆของเจ้าบ้านเองบางบ้านจะเปลี่ยนถุงทุกปีตามรอบนักษัตรโดยเลือกวันที่เป็นมงคลตามปฏิทินจีน เช่นวันเทพเจ้าโชคลาภลงจากสวรรค์วันไฉสิงเอี๊ยะวันไหว้เจ้าหรือวันปีใหม่จีนซึ่งเชื่อว่าพลังของโชคลาภจะเปิดให้ไหลเข้ามาเต็มที่ การวางข้าวสารไว้ในห้องครัว โดยเฉพาะใกล้เตาไฟหรือบริเวณใกล้หม้อหุงข้าว ก็ถือเป็นอีกตำแหน่งที่คนจีนให้ความสำคัญ เนื่องจากเตาคือแหล่งทำอาหารเปรียบเสมือนจุดกำเนิดของความมั่งคั่งภายในบ้าน และหากนำเมล็ดข้าวสารวางไว้ในภาชนะโปร่งๆ เช่น ขวดแก้วใส่เหรียญทองคำปลอม เหรียญหยวน เหรียญซิงเป็นสื่อพลังแห่งความมั่งคั่ง พลังของข้าวและไฟจะประสานกันกลายเป็นแหล่งพลังงานบวกที่ไม่สิ้นสุดนอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าเตาที่สะอาด และมีเมล็ดข้าวตั้งอยู่ใกล้ๆ จะช่วยเรียกโชคลาภให้หลั่งไหลเข้าบ้านอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้สมาชิกในบ้านมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน และผู้ประกอบกิจการมักจะขายดีไม่มีตก ในร้านค้าและกิจการต่างๆ คนจีน จะนิยมวางข้าวสารไว้ใต้ลิ้นชักเก็บเงิน หรือหน้าประตูร้าน โดยเฉพาะบริเวณประตูเข้าออกเพราะเชื่อว่าเงินเข้าทางประตูข้าวคือความมั่งคั่งที่ต้อนรับโชคลาภเมื่อมีผู้คนเดินเข้าออก ข้าวสารเหล่านี้จะทำหน้าที่เหมือนเป็นสนามแม่เหล็กดูดซับทุกก้าวเดินทำให้ร้านมีลูกค้าไม่ขาดสาย นอกจากนี้ยังนิยมวางใกล้กับกบทองคาบเหรียญ หรือฮอนกฮูกกอไก่ลกซิ่ว ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งเพื่อเสริมพลังงานให้แก่กัน อีกจุดที่มักถูกมองข้ามแต่ชาวจีน รุ่นเก่าให้ความสำคัญมากคือการวางเมล็ดข้าวสารไว้ในใต้เตียงหรือหัวเตียง โดยเฉพาะในห่อผ้าสีทองหรือสีแดงเล็กๆ เพื่อสื่อถึงการนอนหลับแล้วฝันดีมีโชค หรือเป็นการเรียกทรัพย์เข้ามาขณะเราหลับการทำเช่นนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความร่ำรวยเพียงอย่างเดียว แต่ยังถือเป็นการสร้างกรอบพลังให้กับผู้นอน ไม่ให้พลังลบเข้ารบกวน ในช่วงเวลาที่ร่างกายพักผ่อนเมื่อผู้ใดพักผ่อนดีจิตสงบ เงินทองย่อมมีโอกาสเข้ามาโดยไม่ติดขัด และการรับเงินที่ดีคือการรับแบบไม่ฝืนพลังของตนเอง ซึ่งสอดคล้องกับหลักสมดุลพลังชีของจีนโบราณ บางบ้านมีการวางเมล็ดข้าวสารในแจกันคู่ โดยแจกันจะบรรจุข้าวสารไว้เพียงครึ่ง แล้วทับด้วยหยกหินนำโชคหรือเหรียญจีนที่ผูกเชือกแดงข้าวในแจกันไม่ได้เป็นเพียงแค่ธัญพืช แต่ถือเป็นแกนกลางของจักรวาลการเงินในบ้านใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินสภาพคล่อง การขายไม่ดีหรือลูกหนี้เบี้ยวหนี้หากวางแจกันข้าวสารคู่ไว้ในตำแหน่ง หลังเคาน์เตอร์หรือตามทิศตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานด้วยความเคารพพลังของข้าวจะทำงานเสมือนเป็นกระแสพลังดึงดูดความมั่นคงให้กลับคืนมา นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าเมล็ดข้าวสารที่ผ่านการอธิษฐานและตั้งจิต จะมีพลังพิเศษที่ไม่เหมือนข้าวทั่วไปข้าวเช่นนี้จะต้องไม่ปนเปื้อนไม่ชื้น และต้องใส่ในภาชนะที่โปร่งแสง เพื่อให้พลังงานสามารถไหลเวียนได้รอบทิศไม่เก็บไว้ในกล่องทึบหรือวัตถุที่อับพลัง ในบางภูมิปัญญาโบราณจะมีการเขียนยันเล็กๆวางใต้ภาชนะข้าวสารหรือจุดเทียนหนึ่งดวงในคืนพระจันทร์เต็มดวงเพื่อ ปลุกพลังธัญพืชให้ตื่นจากความเฉย และเริ่มแผ่กระแสโชคลาภออกมาอย่างต่อเนื่อง การทำพิธีเช่นนี้มักเรียบง่ายแต่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ทำควรอยู่ในจิตที่สงบ และเปี่ยมศรัทธาเพื่อให้พลังของข้าวทำงานอย่างเต็มศักยภาพ ชาวจีนในบางกลุ่มยังเชื่อว่าการวางข้าวสารผสมกับเกลือหยาบแล้ววางไว้ในจุดทางเข้าเช่นใต้เสื่อปูพื้นบริเวณธรณีประตู หรือขอบหน้าต่างจะช่วยดูดพลังร้ายและเปลี่ยนพลังงานลบให้กลายเป็นพลังทรัพย์เพราะเกลือเป็นตัวดูดซับ และข้าวคือแหล่งเงินพอประสานกันจึงเกิดความสมดุลระหว่างพลังสะอาดและความมั่งคั่ง แต่ต้องเปลี่ยนชุดใหม่ทุก สิบห้า วันเพื่อไม่ให้พลังงานตกค้างที่ดูดไว้กลายเป็นผลร้ายแทน อีกหนึ่งจุดสำคัญที่คนจีนที่ทำธุรกิจมักไม่พลาดคือวางเมล็ดข้าวไว้ใต้พระเครื่อง หรือเทพเจ้าโชคลาภโดยเฉพาะองค์ไฉสิงเอียะหรือ พระสังกัจจาย เพราะเชื่อว่าข้าวคือของถวายที่ดีที่สุดที่มนุษย์มอบให้ฟ้า และข้าวคือสิ่งที่เรียกพลังของพระให้ช่วยเหลือกลับคืนมา เมื่อองค์เทพได้รับการบูชาด้วยของแท้ธรรมชาติ เช่นเมล็ดข้าวน้ำสะอาดผลไม้จะยิ่งทำให้พลังงานที่แผ่ออกมาเต็มเปี่ยม และทำให้เกิดความสมดุลระหว่างฟ้าคนและดิน ซึ่งเป็นหลักสามประสานในความเชื่อจีนโบราณ หากผู้บูชาสื่อสารจากใจจริงข้าวสารนั้นจะกลายเป็นเครื่องนำโชคที่เหนือกว่าวัตถุมงคลราคาแพงใดๆ การวางข้าวสารภายในรถยนต์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมากในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะผู้ที่ต้องเดินทางไปค้าขายขนส่งหรือรับทรัพย์นอกสถานที่บางคนจะนำข้าวสารใส่ขวดแก้วเล็กๆ วางไว้ใต้เบาะคนขับหรือในช่องเก็บของหน้ารถแล้ว ผูกเหรียญจีนสีแดงไว้รอบขวดเสมือนเป็นตู้เก็บเงินเคลื่อนที่ข้าวในรถจะดึงดูดทรัพย์ที่เดินทางมา พร้อมดูดซับพลังลบระหว่างทางทั้งยังเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้ขับขี่มีจิตที่มั่นคงไม่ฟุ้งซ่านและรักษาความปลอดภัยด้วยจิตนิ่ง ทั้งหมดนี้แม้จะดูเป็นเรื่องของความเชื่อแต่อย่าลืมว่าชาวจีนใช้วิธีเหล่านี้ควบคู่กับการวางแผนชีวิต การทำงานที่หนักแน่นและความศรัทธาที่เปี่ยมพลังข้าวสารจึงไม่ใช่เพียงแค่ธัญพืช แต่คือสัญลักษณ์ของการตั้งใจการไม่ยอมแพ้และการเปิดใจรับความมั่งคั่งด้วยความซื่อสัตย์ ในทุกๆจุดที่มีการวางเมล็ดข้าวสาร หากประกอบด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์ร่วมกับกายวาจาใจที่สะอาดเมล็ดข้าวนั้น จะไม่ใช่เพียงแค่ธาตุดินธรรมดาอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นดวงโชคที่นำพาเงินไหลมาไม่หยุดเหมือนสายน้ำที่ไม่ขาดสาย และแหล่งทรัพย์ที่ไม่มีวันพร่อง หากใครกำลังรู้สึกว่าโชคลาภไม่เข้าเงินฝืดเคือง หรือลูกค้าเงียบการเริ่มจากการเคารพสิ่งใกล้ตัวอย่างเมล็ดข้าว ลองหยิบข้าวสารสักกำมือตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยใจจริงแล้วนำไปวางไว้ในจุดที่กล่าวมา อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ ที่มั่งคั่งได้อย่างน่าอัศจรรย์ไม่ใช่เพราะข้าวมีเวทมนต์ แต่เพราะจิตของเราที่เริ่มเปลี่ยนแปลงจิตที่เคารพพลังธรรมชาติและเปิดใจรับโชค ย่อมสร้างแรงดึงดูดที่ไม่มีขอบเขต และข้าวสารธรรมดานี้ก็อาจกลายเป็นบันไดแห่งความร่ำรวยในแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยทีเดียว